ปูปู ย่า เรียกสิ ย่า
อันนั้นมัน
เอิ้นปู่เร็ว
ปู
ย่า
นา
ยาย
ไล
นี่นี
อัน่นี้
ขี้ดื้อ
อติโล เบ
เบส แม่นอยู่บ่ ฮัลโหลเบสกันนะ ฮัลโหลเบส อ่ะยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานทำไง
เจ็บปะ ยิ้มมองเหรอ ยิ้มมองยิ้ม
ยิ้มหวาน นินนี่ นินนี่ยิ้มหวานหน่อย ไหนเอาท่าแป้งให้มาละบาดนี่ ยิ้มหวาน
บานา
เอ้ยคนสวย เอออันเก็บ แก่เขียวยังก็แม่งเลย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ใช้ตาหวานอยู่ในตาหวาน ตาหวานอยู่ไหนกี่ดังแม่ อ๋อนั่นเหรอตาหวานไอ้ยิ้มหวาน
แม่
มึงเสียง นั่น พูดมันออกไปล่ะ
จะไปแล้ว
ไปแล้ว เนี่ยเอาใส่ทั้งพี่เอาใส่ทั้งพี่ เออตำลงกันตำตำ มึงไม่เห็นให้เขี้ยวเอาใส่ตำ
มาตาหวานตัวนี้นี่ ตาหวานเลยเนอะ ตาหวานให้ในตาหวาน ไม่ได้ว่าตาหวานให้กันนะ ตาหวานก่อน เปิดกี่พุ่งออก เปิด
นี่
เอิ้นเอิ้นปู่กันน่ะ
บู
เอิ้นย่ากันน่ะ
นะ
เอิ้นเบสกันน่ะ
ยาดี
พระธิดาเพคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอายู่เข้าไป อ
ตีนยันอืดืโอ้ยตีนยันเลยพูดตีนยัน
บ เขินเขินหนูได้ผมสวยเขิน เขินเอายิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานเอา ป้าดหันหน้ามา ผู้ใดมัดผมให้สวยเถอะว่า
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไผมัดให้ผมนั่น
เนี่ย
ผู้ใดมัดผมให้
เนี่ยโถตัว
โอ้ยมันหย่อนแสง